เมื่อคืนที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยได้ปฏิบัติภารกิจทางอากาศที่ท้าทายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เมื่อฝูงบิน F สิบหก ของไทยถูกสั่งให้ปฏิบัติการกลางพายุฝนฟ้าคะนองเหนือพื้นที่ภูเขาทางตอนเหนือของประเทศ ภารกิจนี้มีจุดประสงค์เพื่อสนับสนุนภารกิจลาดตระเวนและคุ้มกันหน่วยภาคพื้นดินในสภาพอากาศที่เลวร้ายอย่างยิ่งนักบินต้องเผชิญกับแรงลมกระโชกฝนตกหนักและการมองเห็นที่จำกัดซึ่งเป็นการทดสอบทั้งเทคนิคการบินและจิตใจอย่างแท้จริงรายงานจากศูนย์อุตุนิยมวิทยากล่าวว่าพายุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมีความเร็วลมมากกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีฟ้าผ่าต่อเนื่องในรัศมี สามสิบ กิโลเมตรแต่ถึงกระนั้นหน่วยควบคุมการบินของกองทัพอากาศไทยยังคงยืนยันให้ปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องจากมีรายงานความเคลื่อนไหวของอากาศยานไม่ทราบฝ่ายในพื้นที่ชายแดนนักบิน F สิบหก ต้องใช้เรดาร์ขั้นสูงและระบบนำทางด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อรักษาเส้นทางการบินโดยไม่สูญเสียสมดุลหรือความสูงในพายุที่รุนแรงกองทัพอากาศไทยได้เตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ลักษณะนี้มาอย่างยาวนานผ่านการฝึกฝนทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะการฝึกซ้อมในสภาวะจำลองพายุและการบินกลางคืนนักบิน F สิบหก ไทยได้รับการฝึกตามมาตรฐานสากลและมีประสบการณ์บินหลายพันชั่วโมงทำให้พวกเขามีความมั่นใจในการรับมือกับสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ทั้งยังมีทีม support ภาคพื้นดินที่ทำงานอย่างใกล้ชิดเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการให้สำเร็จภารกิจในครั้งนี้มีรหัสว่า Night Storm Shield ถูกออกแบบมาเพื่อสำรวจพื้นที่ต้องสงสัยทางยุทธศาสตร์และตรวจสอบสัญญาณจากอุปกรณ์สื่อสารไม่ทราบฝ่ายในรัศมี ห้าสิบ กิโลเมตรจากชายแดนนักบินแต่ละลำได้รับคำสั่งให้รักษาระดับความสูงที่แตกต่างกันเพื่อหลีกเลี่ยงการชนกันในสภาพอากาศที่มองเห็นได้ยาก พวกเขาต้องต่อ ติดต่อกันผ่านช่องสื่อสารเข้ารหัสและทำการบินแบบประสานจังหวะภายใต้แรงลมที่รุนแรงเกินกว่ามาตรฐานการฝึกทั่วไปหนึ่งในอุปสรรคใหญ่ของภารกิจครั้งนี้คือการติดต่อสื่อสารระหว่างนักบินและศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินซึ่งถูกขัดข้องเป็นระยะจากการรบกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากพายุการสื่อสารต้องเปลี่ยนไปใช้ช่องสำรองผ่านดาวเทียม โดยมีการถ่ายทอดข้อมูลภาพจากกล้องบนเครื่องบินแบบเรียลไทม์เพื่อให้หน่วยควบคุมติดตามสถานการณ์ได้ตลอดเวลาความล่าช้าของข้อมูลไม่ถึง ห้า วินาทีถือเป็นความสำเร็จของเทคโนโลยีไทยในภารกิจจริงภารกิจนี้ยังมีความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในข้อตกลงด้านความมั่นคงทางอากาศมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเรดาร์และเส้นทางการบินเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและการปะทะโดยไม่ตั้งใจระบบ Joint Air Defense Network ที่ติดตั้งใหม่เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ได้แสดงประสิทธิภาพสูงสุดในการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยให้สามารถติดตามเป้าหมายทุกเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำนักบินที่เข้าร่วมภารกิจได้รับการยกย่องอย่างสูงจากผู้บังคับบัญชาความกล้าหาญและความชำนาญของพวกเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเป็นมืออาชีพของกองทัพอากาศไทยการเผชิญ หน้ากับพายุที่รุนแรงโดยไม่ถอยกลับแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์นภาไทยที่พร้อมปกป้องประเทศในทุกสถานการณ์หลังจากการบินกว่า สอง ชั่วโมงในสภาพอากาศที่เลวร้ายภารกิจ Night Storm Shield ก็ประสบความสำเร็จโดยไม่มีความสูญเสียเครื่องบินทุกลำกลับสู่ฐานอย่างปลอดภัยพร้อมข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศและข้อมูลเรดาร์ที่มีค่าซึ่งจะถูกนำไปวิเคราะห์โดยฝ่ายข่าวกรองทางทหารเพื่อประเมินความเคลื่อนไหวในพื้นที่ต่อไปผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าภารกิจครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยในการปฏิบัติ ภารกิจในสภาพสุดขั้วความสามารถในการบังคับอากาศยานท่ามกลางพายุระดับนี้เป็นสิ่งที่ประเทศชั้นนำไม่กี่แห่งสามารถทำได้และสะท้อนถึงการพัฒนาเทคโนโลยีและการฝึกอบรมของไทยที่ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องภารกิจคืนสงครามกลางพายุไม่เพียงแต่เป็นบทพิสูจน์ของความสามารถทางทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันอยากรับใช้ชาติในสาขาการบินกองทัพอากาศไทยประกาศว่าจะนำบทเรียนจากภารกิจนี้มาปรับปรุงการฝึกและเทคโนโลยี เพื่อให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์จริงในอนาคตทุกเวลา